คุณแต้ว
สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้เฮียอยู่แถวสุขุมวิท 72 นะครับ บริเวณซอยเสรีครามแยก 4 นะ มีร้านกาแฟเพื่อนสมาชิกอยู่ในซอยเนี้ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างๆร้านครัวเจริญพุงนะ กินกาแฟเสร็จก็แวะมากิน ร้านครัวเจริญพุงได้เลย นี่อยู่ตรงนี้ ชื่อร้าน FindCoffee72 นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมีเมนูอะไรเด็ดๆไป
FindCoffee72 ครับ เหมือนการค้นหา กาแฟของเราอะครับเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะฮะ
อะไรบ้าง
หยุดทุกวันจันทร์7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นฮะวันธรรมดา แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี่7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ
ที่เอาลาเต้
ลาเต้เย็นได้
เมนูสิ้นคิด
เด็ดสุดสิ้นคิด
ไม่หวานนะคะ
ปกติร้าน
ปกตินะครับพี่ได้ตามสูตรเลย
หอมทะลุแมสเลย
อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟดอยช้างครับ
อืม
ดอยช้างเบนบราซิลครับ โคตรเข้มครับ
เฮ้ยต้องมือเปล่าแล้ว
โอ้โห โหดมากนะ โหดนะคะพี่
ครับ
5151นะคะ
จ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณเก้าโอนแล้วเดี๋ยวมารับ
เปิดกันนานยังไง
ปีกว่าแล้วครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
คล่องแล้ว workflow คล่องแล้ว
ก็ ถ้ามิถุนายนนี้ก็ครบ2 ปีครับ คุณแต้ว